สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่สองข้อที่สี่ถึงข้อที่ยี่สิบห้านะครับจนจบบทนี้ เราเองนั้นจะเห็นถึงเรื่องของลำดับการทรงสร้างของพระเจ้าใช่ไหมครับแต่ลำดับการทรงสร้างนี้จะมีความแตกต่างกับบทที่หนึ่งนะครับโอเคเบื้องหลังเองนั้นผมจะไม่ได้อธิบายตรงนี้แต่เราเองนั้นจะเห็นสิ่งที่โมเสสเองนั้นได้พูดในบทที่สองนี้ถึงลำดับในการทรงสร้างซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์หรือการกำเนิดของ <coughs> มนุษย์และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นะครับนั่นคือลำดับที่เราเองนั้นได้เห็นในบทที่สองบทที่หนึ่งเองนั้นเป็นภาพกว้างๆนะครับว่าโลกนี้สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เกิดขึ้นได้มาได้ยังไงและบทที่สองเองนั้นจะเจาะลงมาที่ชีวิตของมนุษย์และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งไม่ว่าจะเป็น มนุษย์เองนั้นเกิดมาอย่างไรไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของ รายละเอียดของการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับเรื่องสวนเอเดนสิ่งที่อยู่รอบตัวนั่นคือสิ่งที่ <coughs> โมเสสเองนั้นเนี่ยได้นำ <coughs> เรื่องราวนี้นะครับมาพูดถึงและได้พูดถึงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนั้นเนี่ยเป็นมาไม่ใช่โดยเทพเจ้ากำหนดนะครับแต่มาโดยที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้วางอย่างละเอียดนะครับด้วยหัวใจที่พระองค์นั้นทรงห่วงใยพระองค์ทรงรักมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับแล้วก็พระองค์เองนั้นก็วางบทบาทหน้าที่พระองค์เองนั้นจัดสรรจัดเตรียมนะแม้กระทั่งคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับอาดัมเองนั้นพระองค์ก็เองนั้นก็ทรงเตรียมในในบทที่สองทำให้เราเองได้เห็นถึงขอบเขตที่พระเจ้าเองนั้นวางให้กับมนุษย์ ขอบเขตขอบเขตแรกคือขอบเขตของ ความรับผิดชอบระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้า ที่มนุษย์เองนั้นจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมครับขอบเขตของมนุษย์ต่อสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์เองนั้นจะต้องอะไรครับดูแลนะมนุษย์มีอำนาจมีสิทธิเหนือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระเจ้าเองนั้นได้มอบให้แต่ขณะเดียวกันพระองค์เองนั้นก็ให้ขอบเขตกับมนุษย์ ต่อสิ่งทรงสร้างของพระองค์คือให้พวกเขาเองนั้นเป็นคนที่ดูแลนะเพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ย <coughs> เราเองนั้นได้เห็นภาพแห่งการทรงสร้างอันสมบูรณ์นี้นะคือคือว่าในในภาพกว้างในบทที่หนึ่งอ่ะพระเจ้าเองนั้นสร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย <coughs> และให้มนุษย์เองนั้นเนี่ยได้ เกิดขึ้นและครอบครองร่วมกับพระองค์ในบทที่สองก็ลงไปในรายละเอียดนะถึงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้าและมนุษย์กับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างและมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเองนะครับมนุษย์กับพระเจ้าก็คือการเชื่อฟังพระเจ้านะครับมนุษย์กับสิ่งทรงสร้างก็คือให้เป็นผู้ที่ดูแลสวนเอเดนนะคอยปลูกผักดูแลสิ่งต่างๆมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเองก็คืออาดัมกับเอวาเองนั้นก็จะอยู่ด้วยกันแบบเป็นคนสนับสนุนเป็นคู่อุปถัมภ์คู่ชีวิต <coughs> นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็น ความสัมพันธ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นนะครับ ของโลกใบนี้นะครับบนความสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์กับพระเจ้าที่จะมีชีวิตในการเชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์กับสิ่งทรงสร้างก็คือเป็นผู้อารักขาที่ดีมนุษย์จะอารักขาสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างมาอย่างดีนะครับและมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเองก็จะรักษาความสัมพันธ์เป็นเหมือนกับคู่ชีวิตเป็นเหมือนกับสหายเป็นเหมือนผู้ที่ไปด้วยกันนะครับเข้ากันได้และไปด้วยกันนะครับไม่มีความเป็นศัตรูแต่ถ้าเราเองจะดูต่อไปจากตรงนี้เราจะเห็นบรรยากาศของความบาปที่เข้ามาในโลกนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดั้งเดิมที่พระองค์ทรงสร้างและเราเชื่อว่าพระองค์นั้นกำลังนำเราเองนั้นกลับสู่สภาพดีดังเดิมก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าเองนั้นปกคลุมอยู่ในชีวิตของเราเล่ากับสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเองนั้นบรรยากาศต่างๆเองนั้นมันจะดีเพราะว่านั่นคือจะเป็นเรื่องของฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ก็จะไม่มีศัตรูไม่มีการเป็นศัตรูกันแต่ทุกคนเองนั้นจะเป็นพี่น้องกันมีความรักต่อกันและกันนะครับมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นคือบรรยากาศที่มันควรจะเกิดขึ้นนะครับแต่แต่เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปบรรยากาศสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เบี่ยงเบนไปจากความจริงที่พระเจ้าเองนั้นได้สร้างมนุษย์ เพราะฉะนั้นหนุนใจครับเราเป็นคริสเตียนเรากำลังนำเรากำลังถูกนำกลับคืนสู่สภาพดีดังเดิมนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าที่เราเองนั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์เรากับสิ่งทรงสร้างต่างๆเราจะเป็นผู้อารักขาที่ดีและเรากับมนุษย์เราจะมีความเป็นสหายเราจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ไม่มีใครเป็นศัตรูกับเราหรือว่าเราเองนั้นไม่เป็นศัตรูไปไปเป็นศัตรูกับใครนะครับนั่นคือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นท่ามกลางชุมนุมชนของพระเจ้าท่ามกลางคนของพระองค์ในคริสตจักรนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจให้เราเองนั้นได้กลับคืนสู่สภาพดีหรือกำลังเตรียมชีวิตของเราและเข้าสู่สภาพดีดังเดิมที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้กำหนดไว้ให้กับมนุษย์ตั้งแต่แรกขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ